ผมขอคอมเมนต์หน่อยให้เลือกตัวไหน มีคนบอก6เยอะมาก
หก
เอา6แล้วกัน6แล้วกันตามคนดูนะ3 2 1 skin ริมูรุ
เมื่อบุ๋มเปิดหา skin rimuru จะเหมาหรือไม่เหมา ใครทายถูกขอให้ริมูรุออกไวๆสาธุ69
เปิดอีกกี้กันเลย มีโอกาสได้รับข้อเสนอการันตีหรือส่วนลดครั้งแรก กดดิ ไม่พบอะไร อันนี้จะเพิ่มแล้ว ต้องได้ส่วนลดอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณได้แร่เวทมนต์มาวิวัฒนาการ มีโอกาสได้รับ skin เลย โอเค ไปเลย อันหนึ่งอะไรอ่ะ ถ้าเอ้ยแพ็ค skin ปุ่ม ไม่พบอะไรปึ๊บอีกรอบหนึ่ง ได้หินเวทมนต์ เมื่อกี้ที่ผมเห็นนะครับผม มันอยู่ด้านขวาสุดนะครับ เอาด้านซ้ายสุด จงออก จงออก เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ด้านขวา มันอยู่ขวาอีกแล้ว เฮ้ย มันต้องใช้คูปองแล้วว่ะ เฮ้ย มีมงกุฎเพื่อที่ว่าจะได้ลดคูปองในการจุ่มด้วยครับผม เล่น 5v5 หรือจัดอันดับจะได้ 250 ปอง <laughs> ลืมเล่นก่อนเสียดายอ่ะ เสียดาย250 ปองอ่ะ โอ้โห พี่อยากเหมาเลย ผมขอคอมเมนต์หน่อยให้เลือกตัวไหน 2เหรอ
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายว่ะน่าสนใจว่ะ
หก หก
มีคนบอก6เยอะมาก เอา6แล้วกัน6แล้วกันตามคนดูนะ3 2 1 skin ริมูรุ skin ริมูรุเอ้ยอะไรวะน่ะท่าเต้นริมูรุว่ะ ไปต่อไปต่อ มันมาเลย ตอนแรกนี่คือเห็นแร่เต็มเลยฮึบไม่พบอีกแล้ว โอ้โหพี่จ๋า3นะครับอ่ะกดเลยกดเลย เฮ้ย รูปโปรไฟล์ <laughs> เกลือไง แต่มันต้องมีของมันต้องมีไง ใครที่ชอบริมูรุเนี่ยรูปโปรไฟล์นี่มันต้องมีเลยนะ คุณได้ส่วนลดสำหรับการเล่นติดต่อกันสามารถเปิด3ฉากในราคา อุ้ยเอาเลยเอา3ฉากเลย เอาเลยป่ะ1อ๋อมันกดไป3ฉากเลย <laughs> โอเคไม่มาอีกเหรอ อันนี้ไม่มาอีกแล้ว อุ้ยเกลือ อันนี้มา เราจะดูกันว่าพี่นีโตะคนติดตาม 1,600,000 คนจะมีดวงไหม 50% นี้จะมี skin ริมูรุครับผม2หรือ5ครับ เอา2พี่กดเลยพี่กดเลย ยืนยันคำตอบ พี่ เฮ้ย พี่จ๋า เหมา อ่ะ3ฉากต่อกันอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะซาอัญเชิญ skin หลายเผ่า เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ พี่ใจร้าวหมดตู้แล้วใจแตกนะครับผม ไม่หมดตู้หรอกต้องเหลือสัก2อันอะ ขวาร้ายซ้ายดี อุ๊ยพูดอย่างนี้เอาขวาดีกว่า คนโบราณเขาโหราศาสตร์ดีนะ